สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการประยุกต์ใช้หลักการสหกรณ์ในชีวิตประจำวันค่ะ จะมีเนื้อหายังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ การประยุกต์ใช้ หลักการสหกรณ์ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะประกอบด้วย2หัวข้อค่ะ ก็คือการนำหลักสหกรณ์มาใช้กับตนเอง และการนำหลักสหกรณ์มาใช้ในโรงเรียน เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะคะว่า การนำหลักการสหกรณ์มาใช้กับตนเองนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ การนำหลักการสหกรณ์นะคะมาใช้กับตนเองก็เช่น การช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราอยู่บ้านเราก็ต้องช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะ เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน หรือว่าดูแลน้องค่ะ และเมื่อเราอยู่โรงเรียนนะคะ เราก็สามารถช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน ช่วยเก็บขยะ แล้วก็กวาดใบไม้นะคะ หรือว่าจะช่วยเพื่อนทำงานกลุ่ม หรือว่าทำรายงานก็ได้ค่ะ ค่ะ การนำหลัก สหกรณ์มาใช้กับตนเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็นประชาธิปไตยค่ะ เพราะว่า เรานั้นเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัว แล้วก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของโรงเรียนนะคะ ดังนั้นหลักประชาธิปไตยที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันก็เช่น การร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าตัดสินใจซื้อสินค้ามาใช้ในครอบครัว หรือว่าการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง และการร่วมแสดงความคิดเห็นในการทำงานกลุ่มเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ การนำหลักสหกรณ์มาใช้กับตนเอง จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ กิจกรรมออมทรัพย์ค่ะ กิจกรรมออมทรัพย์ก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้สมาชิกออมทรัพย์นะคะ เช่นการรับฝากเงินจากสมาชิกหรือว่าการระดมทุนจากสมาชิกนั่นเองค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เพื่อนำเงินดังกล่าวมาเป็นทุนในการดำเนินการของสหกรณ์ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้สมาชิกนั้นรู้จักประหยัดแล้วก็เก็บออมค่ะ รู้จักให้ความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รวมทั้งมีความซื่อสัตย์และรับผิดชอบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ กิจกรรมร้านค้าค่ะ กิจกรรมร้านค้านะคะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้สมาชิกได้ฝึกปฏิบัติจริงในการรวมกลุ่มกันเพื่อซื้อสินค้า โดยมีเป้าหมายเพื่อปลูกฝังให้สมาชิกมีคุณลักษณะที่ดีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีความร่วมมือร่วมใจ มีความซื่อสัตย์ มีความขยัน มีความรอบคอบ มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ กิจกรรมส่งเสริมการเกษตรหรือการผลิตค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้สมาชิกได้ฝึกปฏิบัติจริง ทั้งในกิจกรรมการเรียนการสอน หรือว่ากิจกรรมพิเศษอื่นๆนะคะ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้สมาชิกมีนิสัยรักการอ่าน มีความขยัน อดทน มีความรับผิดชอบ มีการทำงานร่วมกัน รวมทั้งมีการวางแผนในการทำงานนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ กิจกรรมสวัสดิการและการศึกษา ก็จะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ด้านต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่สมาชิกค่ะ ตลอดจนเป็นการจัดหาทุนในรูปของเงินนะคะ เพื่อช่วยเหลือบริจาคหรือว่าช่วยเหลือทางด้านอื่นๆนั่นเองค่ะ ค่ะ สรุปบทเรียนนะคะ การนำหลักการสหกรณ์มาใช้นั้นมีอยู่2ด้านนะคะ ก็คือการนำมาใช้กับตนเอง แล้วก็การนำมาใช้ในโรงเรียนนั่นเองค่ะ การนำหลักการสหกรณ์มาใช้กับตนเอง เช่น 1. การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 2. การเป็นประชาธิปไตย และต่อมานะคะ การนำหลักการสหกรณ์มาใช้ในโรงเรียน เช่น 1. กิจกรรมออมทรัพย์ 2. กิจกรรมร้านค้า 3. กิจกรรมส่งเสริมการเกษตรหรือการผลิต และ 4. กิจกรรมสวัสดิการและการศึกษาค่ะ